พ้นดราม่าปีนโต๊ะแจ็คแปปโฮขอทำความดีเลี้ยงโอมากาเสะเด็กตาบอด เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดราม่าที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากับกรณีที่ได้มีการเผยแพร่ภาพของแจ็คแปปโฮยูทูบเบอร์หนุ่มสายเกรียนขณะขึ้นไปเหยียบบนโต๊ะอาหารในร้านโอมากาเสะจนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักที่แม้ว่าจะมีการออกมาชี้แจงแล้วแต่ดราม่าดังกล่าวก็ดูเหมือนจะเดือดขึ้นไปอีกจนเจ้าตัวนั้นต้องออกมาขอโทษอีกครั้งก่อนที่ดราม่าจะเริ่มสงบลงและล่าสุดเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแจ็คแปปโฮก็ได้ออกมาขอโทษผ่านทางช่องโดยยูทูบเบอร์หนุ่มนั้นได้ติดต่อไปยังดร.เจลเจ้าของร้านโอมากาเสะเพื่อขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นและอยากช่วยรับผิดชอบกับทางร้านให้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้โดยอีกฝ่ายนั้นก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะเข้าใจว่าเป็นกระแสสังคมทั้งนี้ดร.เจลจะขอรับน้ำใจเอาไว้พร้อมชวนให้ไปทำบุญเลี้ยงอาหารให้กับเด็กๆผู้พิการทางสายตาที่มูลนิธิเด็กตาบอดราชวิถีเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายซึ่งเมื่อเดินทางไปถึงมูลนิธิแจ็คก็ช่วยทีมงานขนของและเตรียมของกันอย่างเต็มที่เพื่อเตรียมเมนูแสนอร่อยให้กับเด็กๆให้เหมือนกับยกร้านโอมากาเสะมาไว้ที่นี่ด้านหนุ่มแจ็คก็ได้กล่าวว่าตนนั้นไม่คิดว่าตนเองจะมีโอกาสได้มาทำอะไรแบบนี้แต่พอได้เห็นรอยยิ้มของน้องๆก็รู้สึกดีใจปีติเป็นอย่างมากพร้อมกับบอกอีกว่าจากเรื่องราวที่ผ่านมาก็จะเก็บเอาไว้เป็นประสบการณ์ชีวิตเพื่อปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงความผิดพลาดจากสิ่งที่ตนเคยทำพลาดไปพร้อมน้อมรับและแก้ไขเพื่อไม่ให้ซ้ำรอยเดิมอีกและยังกล่าวอีกว่าตนนั้นยังจะขอทำความดีในเชิงสร้างสรรค์ไปเรื่อยๆที่จะช่วยทำให้สังคมพัฒนาไปในทางที่ดีและน่าอยู่มากขึ้นก่อนที่จะขอบคุณกำลังใจจากคนรอบข้างและผู้ติดตามที่มอบให้กับตน